ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่เอเชียทีกันจ้าเย่ หลังจากที่เราไม่ได้มานานมาก คือตอนนี้กลายเป็นว่าแบบว่าเอเชียทีไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะใช่ไหมกลายเป็นว่าเงียบเหงามากมากเลย คนก็เดินน้อยมาก แล้ววันนี้เราก็จะมาขึ้นนี่จ้า ชิงช้าสวรรค์เราจะมาขึ้นกันว่าแบบว่าวิวเมืองกรุงเทพในตอนกลางคืนนั้น เป็นยังไงเมื่ออยู่บนชิงช้าสวรรค์กันเนาะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ต้องมารอคิวตรงนี้จ้ารอที่จะขึ้น กระเช้าที่น่ารักน่ารักของเรา ไปแล้วจ้า เรารอคิวต่อไปจ้า
ไม่เคยถึงคิวเราเลยสักที
ฮัลโหลแล้วก็ถึงคิวเราแล้วจ้า ขึ้นแล้ว
เป็นครั้งแรกนะคะ
ใช่เป็นครั้งแรก เย้ไปแล้ว
เวลานะคะลองจับเวลานะคะ
แกมันสูง โอ๊ยมันโคตรสูงอ่ะนะโอ๊ยตอนนี้แบบ มือมันสูงมากโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย
พวกมึงอ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ตอนนี้คือแบบ
พลอย คือ
มือสั่นนะ
ให้ทายใครกลัว คือแบบอ่อนแอกันมากเลย 250กู250กูพอ250กู250กูพอ มึงมองข้างหน้าดีๆ
โอ้ยมองอะไรไม่โอ้
โอ๊ยแม่
ตอนนี้กำลังลงแล้วจ้าเย่
เย
ลงแล้วเย่
้ mission complete ไม่กลัวเลย
ลงแล้ว